ตรงนี้ก็จะมาสอนวิธีการหา พื้นที่ของแต่ละห้อง ตัวอย่างแรกเลยนะ เราจะมาหาพื้นที่ของไอ้ ห้องสำนักงานตรงนี้ ตอนแรกเปิดโปรแกรมมาปุ๊บลายมันจะถูกเปิดตรงนี้ ถ้าเรารำคาญไอ้พวกเส้นอะไรเส้นที่เล่นลายพวกนี้แล้วก็มาปิด ปิดจาก grid line ตรงนี้ปุ๊บมันก็จะหายไป ก็ตรงนี้ถ้ารำคาญก็ลองปิดปิดดู ตรงนี้เราก็จะมาหาห้องพื้นที่ห้องสำนักงาน ก็ พิมพ์ area มันก็จะขึ้นคำว่า area กด enter ปั๊บ มันก็จะถามว่า จะลงจุดที่ไหนแล้วก็เลือกมุมของห้องแบบนี้ ก็ ถามว่าทำไมเราไม่ลงตรงนี้ตามเสาตอม่อไอเสาห้อง มันลงไม่ได้เพราะว่ามันจะกินพื้นที่เสาพวกนี้มันกินพื้นที่ห้องเข้ามาถ้าเราลงในนี้ปุ๊บพื้นที่ห้องมันจะ มันจะผิดเพี้ยนเราต้องลงตามขอบของของมุมห้องเลย อย่างเช่นตรงนี้เนี่ยก็ลงตรงนี้ปั๊บแล้วลากมาตรงนี้ปั๊บ ลากไปอีก ก็ลากจนครบมุมห้องนึง ห้องอื่นก็ทำแบบนี้แหละ ตรงนี้ผ่านประตูช่างมัน ลงที่มุมห้อง ลงที่มุมห้อง ถ้าเราเปิดไอ้ให้มันล็อกล็อกจุดมันจะล็อกมันจะล็อกตามมุมเอง เมื่อเราได้นี่ลงจุดครบหมดแล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้เราก็กด enter ไปหนึ่งทีปั๊บ จะมีพื้นที่ห้องเด้งขึ้นมาตรงนี้กดลูกศรขึ้นมาปุ๊บมันเขียนว่า area เท่ากับเท่าไหร่แต่ตรงนี้จะเป็นหน่วยมิลลิเมตรกำลังสองให้เราเอาเอาหนึ่งหมื่นไปหาร หน่วยสิบ ร้อยพันหมื่น หารหารเท่าไหร่วะหารหนึ่งหารหนึ่งร้อยกำลังสองก็จะได้เท่านี้ ห้าร้อยเก้าสิบแปดเมตรกำลังสองนี่ก็เป็นพื้นที่ห้องเราก็จดไว้แล้วก็หาของห้องอื่นๆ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 ทั้งหลายแหล่พวกนี้ทั้งหมด แล้วก็จะมีพวกทางเดิน นี่เช่นตรงนี้เป็นทางเดินโล่งๆห้องโถงทางเดิน พวกนี้ก็หาอีกเป็นพื้นที่ใหญ่เลยทั้งหมดที่เป็นทางเดินทั้งหมดทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยพวกนี้ขอบมาข้างนอกปุ๊บ ใช่ไหมไม่แน่ใจใช่แหละมันเป็นทางเดินได้ อ่าก็หาทั้งหมดนี่ปึ๊บปึ๊บ นี่ตรงนี้ถ้าเราจะ นี่ตรงนี้เข้าประตูปุ๊บ แล้วมันมีแยกห้องย่อยๆพวกนี้อีก เราก็ควรจะหาตรงนี้ให้เป็นโหลดทางเดิน ให้หาเป็นพื้นที่ทางเดินทั้งหมดจะลงบันไดไปชั้นใต้ดินชั้นไหนก็แล้วแต่มัน เป็นถือว่าเป็นทางเดินทั้งหมดก็คลิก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 ตามมุมก็ค่อยคลิกไปเรื่อยใช้มุมนอกสุด แค่นี้แหละ